เฮ้ยพวกมึง
อะไรวะ
มึงคิดว่าเปิดเทอมมันเนี่ยจะมีเพื่อนใหม่ปะ
เออว่ะ
ต้องหล่อแน่ๆเลยอ่ะมึง แล้วห้องเราจะมีปะ
ไม่แน่นะเว้ยอาจจะมี
จอ
ได้ของเรา
ของเราอยู่นี่
แน่นอน ก็ต้องรู้ว่านิสัย
เออ
ไปเรียนแล้วไปเรียนกันเถอะ
ครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้เรามีเด็กใหม่ มาแนะนำให้เรารู้จักนะครับดูแลเพื่อนดีๆด้วยเชิญครับ
สวัสดีเพื่อนๆทุกคน เราชื่อนางสาวพิชวรหุ่นทองชื่อเล่นเกดเป็นเด็กใหม่ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะ
เฮ้ย ตรงนี้ที่ว่าง มานั่งนี่ดิ
ไว้พวกมึงหิวข้าวอ่ะไปกินข้าวกันเถอะ เออไปปะ อ้าวเด็กใหม่
อ้าวเด็กใหม่ สวัสดีเราชื่อเกดนะ แล้วชื่ออะไรกันบ้าง
เราชื่อหญิงนะ เราชื่อมิว
เราชื่อปักนะ
เราเหมียวนะ
เราฟ้านะ ยินดีที่ได้รู้จักทุกคนนะโอเค
โอเคไปกินข้าวกันกวางจองโต๊ะไว้แล้ว
ไปปะ
เฮ้ยมึงต่อไปเรียนอะไรอ่ะ คณิตมั้งกูว่า
ใช่มั้ย วันนี้ไม่อยากเรียนเลยอ่ะ ไม่ต้องเข้าเรียนก็ได้
จะดีเหรอวะ
แค่คาบเดียวเองอ่ะ ไม่เห็นเป็นไรเลย
เออโดดก็โดดปะ เออโดดก็โดดปะ
นายชื่ออะไรอ่ะ
เราชื่อเอ็มอ่ะ
เราชื่อเกดขอนั่งด้วยได้ปะ เฮ้ยพวกมึงกูมีอะไรจะเล่าให้ฟัง
อะไรวะ
กลุ่มพวกนั้นน่ะ มันนินทาพวกมึงอ่ะ
นินทาว่าอะไร
มันบอกว่าพวกมึงอ่ะนิสัยไม่ดีไม่ให้กูไปยุ่งกับพวกมึง
มันพูดอะไรอีกเปล่าวะ
มันพูดเยอะอ่ะ มันนินทา กูไม่อยากฟังอ่ะ กูก็เลยแบบออกมา
แล้วมันพูดตอนไหนอ่ะ
มันพูดตอนไปกินข้าวด้วยกันอ่ะ มันบอกว่าไม่ต้องไปยุ่งกับพวกนั้นหรอกอะไรอย่างเงี้ย
ขอบใจมากนะเว้ยที่มาบอกพวกกูอะ เฮ้ยไผ่เรียกเกดมานั่งด้วยดิ
เกด
มานั่งนี่ ไปไหนมา
ไปนั่งกับพวกนู้นมา มีอะไรจะเล่าให้ฟังด้วย
เออเล่ามาดิ
มานินทาพวกมึงอ่ะ
ว่าอะไร
มันบอกว่าพวกมึงอ่ะนิสัยไม่ดีมันบอกว่า ไม่ต้องให้กูไปยุ่งอ่ะ
หรอ ทำไม
ใช่หรอ
เออทำไมมันต้องพูดแบบนั้นวะ
ไม่รู้ดิมันอยู่ดีๆมันก็บอกว่า ไม่ให้กูไปยุ่ง
เป็นเพื่อนกันมาตั้งนานอ่ะ
ทำไมเป็นอย่างนี้วะ
เออทำไมเป็นอย่างนี้วะ
เออก็ไม่รู้จะทำยังไงก็เลยแบบรับฟังแล้วก็แบบอยากมาบอกอ่ะก็ไม่อยากให้มันเป็นแบบนี้เหมือนกัน
เออ
เฮ้ยมันมองอะไรกันวะ สรุปว่ามันจะเอาไงกันแน่วะ
ก็เกดบอกว่ามันนินทา
ช่างแม่งเถอะ
พวกมึง กูขอคุยอะไรด้วยหน่อยดิ
ว่า
ทำไมพวกมึงต้องมองหน้าพวกกูวะ
แล้วมึงเป็นไร
ก็ไม่ได้เป็นไรอ่ะก็เกดบอกว่าพวกมึงนินทาพวกกูอะ
เกดมันก็บอกพวกกูเหมือนกันว่ามึงก็นินทาพวกกู
เฮ้ยกูว่ามันแปลกๆแหละเออกูก็ว่าแปลกว่ะงั้นเดี๋ยวกูเรียกพวกเฟิร์นมาคุยก็ได้
เออ ก็มึงว่าแกมันแปลกๆปะวะ เออว่ะ
เออกูก็คิด
แล้วมันไปพูดอะไรกับพวกมึงวะ
ก็เยอะอ่ะ ก็แบบนินทาพวกมึงนินทาบอกว่าพวกมึงอ่ะไม่ชอบพวกกูอะไรอย่างเงี้ย
ทำไมมันต้องดูให้พวกเราแตกกันวะ
พอมาก็เป็นแบบนี้เลยไม่เอา
เออ
เออนิสัยกูคิดว่าจะดี
เดี๋ยวกูไปเรียกไอ้เกดมาคุย เฮ้ยมึงมาแล้วอ่ะ
เฮ้ยพวกมึงมีอะไรกันหนอเรียกกูมา
มึงไปทำอะไรไว้อ่ะ มึงรู้กันหมดแล้วมึงอ่ะน่าจะรู้ตัวดีนะ
เรื่องอะไรอ่ะ
ทำไมมึงต้องยุให้พวกกูทะเลาะกันวะ
กูก็ไม่ได้อยากให้มันเป็นแบบนี้
แต่มันเป็นไปแล้วอ่ะ
กูเป็นเด็กใหม่อ่ะเข้ามาใหม่ กูก็ไม่อยาก ให้มันเป็นแบบนี้หรอก
เข้ามาก็ชวนกูแบบทำอย่างนี้เลยนะ
ชวนกูไม่เข้าเรียนเงี้ย
ไหนจะเรื่องอ่อยผู้ชายอีกอะ
เพื่อนในห้องมึงก็ไม่เว้นหรอ
ขอโทษ
ขอโทษแล้วมึงจะเปลี่ยนนิสัยไหมอ่ะ
กูพร้อมจะเปลี่ยนนิสัย มันผิดที่ตัวกูมันผิดที่กูคนเดียว กูขอโทษที่ทำให้พวกมึงต้องมานั่งทะเลาะกันเพราะกู
เออพวกกูก็ไม่ได้โกรธอะไรหรอกก็แค่อยากรู้ว่ามึงทำไปทำไมเฉยๆพวกกูก็ให้อภัยมึง เออเนี่ยเราก็เป็นเพื่อนกันได
เออไม่เป็นไรหรอก
ขอโทษนะ
เฮ้ยมึงวันนี้กินก๋วยเตี๋ยวกันปะ
เอ้ยสายแล้วสายแล้ว
แวนรถ
คณิตปะ
แล้วมันจะได้ยินเสียงไหม ไม่เดี๋ยวกูจะเดินไปหา
เออไปดิ อ้าวเกต ทำไม่ได้ ว่ามันเริ่มแปลกๆว่ะ อีกแล้ว
แล้วมึงก็นินทากู
หญิงว่าพวกมึงนินทาพวกกูอ่ะเฮ้ยข้ามตอน ทำไมพวกมึงต้องมองหน้าพวกกูอ่ะ
อะไรอ่ะ
มึงทำอะไรไว้อ่ะ
มีอะไรกันเหรอเรียกกูไป ทำไม
Looking back on younger days, the time is past and nothing stays the same. Ay, ay, ay. She was such a pretty.